อาจจะไปเฮ็ดหยังเขาลูก คือนักเลงแท้เอาคนน่ะไปไล่เขาบัดเนี่ย
มาหน้ากูยัง
อย่าไปไล่ตีเขาโอ้ยเนาะ เลี้ยงแมวจังไหนมานักเลงแถวบ้านเนี่ย นักเลงคือไม่ไงเด้อนี่ อย่าไปเฮ็ดเขา อืมเขามาเล่นน้ำซื่อๆ หือ มันตายแล้วบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ยหมากะย่านแมวบ้านนี่ <laughs> โหเลี้ยง หืม มามาหาแม่มาเร็วเร็วอย่าไปหาเขาเร็วๆพอเร็ว โอ้ยเนาะจะเป็นนักเลงเออมามาพี่ พ่อละเขาไปแล้วมาพี่แล้วเร็ว หาแม่มา เขาไปแล้วเขาไปแล้วมาพี่เร็ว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  เลี้ยงมาพี่มาโอ้ย มาพี่ เนี่ยยังนำมาอยู่หันกระได อืม เป็นผู้เดียวได้สวงมัน อย่าไปตีเขา โอ้ยเนาะ อันนี้ก็ได้ มึงเบิ่งผู้เอ้าอย่าตีเขา
อันแม่นมึงเป็นลูกไผหลานไผ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อแมวที่ตี ไปแม่แมวตีได้นี่ คุณน่ะ เบิ่งมันเบิ่งมันยกหางยกหางใส่ตุ้นน่ะควัน อ้วย เอาทั้งผีก็มาเพิงเพราะทั้งผีได้บัด หมาก็มาเพิงคนในบัดญา